ที่โรงพยาบาลศูนย์แห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสานซึ่งอยู่ติดกับชายแดนสปป.ลาว เราได้พบกับศัลยแพทย์วัย สามสิบสาม ปีที่ทำงานอยู่ที่นี่มากว่า ห้า ปี เป็น ห้า ปีที่เขาสารวนอยู่กับการรักษาคนไข้เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแทบทุกวันจนกลายเป็นความเคยชิน เช้าวันจันทร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมข่าวเริ่มติดตามคุณหมอคนนี้ปฏิบัติงานเริ่มต้นด้วยการตรวจคนไข้ที่หอผู้ป่วยใน
ผมวันจันทร์ผมตรวจคน
อะไรเริ่มทำอะไรครับว่า
ก็ทำหน้าที่ปกติอย่างผมวันจันทร์ผมตรวจคนไข้ ก็ตรวจไปเรื่อยๆของผมปิดประมาณ
เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งอย่างที่ออกมาจากตึกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
งานต่อไปคือการตรวจคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยนอกที่มาตามการนัดหมายและ walk in เข้ามาในแต่ละวันมีจำนวนไม่แน่นอน พยาบาลหน้าห้องตรวจโรคบอกว่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ คนต่อวัน
สวัสดีครับ
ตามปกติแล้วการตรวจผู้ป่วยนอกจะเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาแต่หากตรวจผู้ป่วยในเสร็จเร็วคุณหมอจะเลื่อนเวลามาตรวจผู้ป่วยนอกให้เร็วขึ้นเท่าที่จะทำได้
แต่นี่คุณหมอมาก่อนเวลาเนี่ยครับ
เพราะว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่ถ้าผมเสร็จเร็วนะของผมก็จะมาตรวจเลยเพราะว่า คนไข้ส่วนใหญ่ที่เนี่ยไม่มีรถตัวเองแล้วก็รถประจำทางมันก็ไม่มีก็จะได้เหมารถมาก็คือติดติดเพื่อนบ้านมามั่งติดคนนู้นติดคนนี้หรือเหมามาเองเลยหรือถ้าเขาติดรถคนอื่นมามันจะต้องได้กลับภายในเที่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเร็ว เขาก็ได้กลับบ้านเร็วมันจะได้กลับไม่งั้นมันต้องเรียกใครมารับอะไรมันจะลำบากเขาอะไรที่มันเป็น <laughs> คิดว่ามันไม่ไม่ปวดไม่อั้นท้องอะ
หลังจากตรวจผู้ป่วยนอกเสร็จคุณหมอจะมีเวลาพักกินข้าวกลางวันก่อนที่จะไปผ่าตัดคนไข้ที่นัดหมายไว้ช่วงบ่าย
ขี่รถชนถังขยะ
หลังจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปการอยู่เวรผลัดแรกจะเริ่มต้นขึ้น
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเวลามีคนไข้ด่วนมาห้องฉุกเฉินหรือว่ามาตรวจคลินิกนอกเวลาของโรงพยาบาลที่เปิดถึงสองทุ่มอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคนไข้ที่อาจจะไปตรวจจากคลินิกทั่วไปแล้วก็ส่งเข้ามาว่าเอ๊ะสงสัยเป็นไส้ติ่งเป็นอะไรทางเป็นเรื่องปวดท้องเรื่องอะไรที่เป็นของทางศัลยกรรมเงี้ยเขาก็จะโทรหาผมว่าเฮ้ย มีอาการคนไข้คนไข้อย่างนี้อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ผมก็อาจจะให้ส่งเข้ามาที่ตึกเลยเดี๋ยวผมไปดูหรือว่าถ้าอาการงงๆน่าสงสัยผมก็จะไปดูเองหรือว่าให้ตรวจอะไรเพิ่มก่อนเงี้ยนะ เราไปดูถ้าคิดว่าเออต้องผ่าแล้วก็คุยกับคนไข้แล้วก็ ให้เข้าตึกไปเซตผ่าตัด เออเออเขียน pupil react ไหม
React ครับผม
เออนั่นคงไม่มีอะไรหรอกเปิด ซี ที ให้ดู เอช เอ็น เลยนะครับ
เคสฉุกเฉินที่จะเข้ามาในช่วงค่ำเป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลใหญ่ อย่างเช่นเคสนี้ที่ถ่ายเป็นเลือดและต้องส่องกล้องเพื่อดูลำไส้ และตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับคุณหมอเริ่มเข้าเวรตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นซึ่งเสร็จจากงานประจำนะครับก็มาเข้าเวรต่อซึ่งหนึ่งเวรเนี่ยก็จะกินระยะเวลาประมาณแปดชั่วโมงตอนนี้ก็ครบแปดชั่วโมงพอดีนะครับคุณหมอก็เข้าเวรแรกเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังต้องควงต่อเวรที่สองซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนไปจนถึงแปดโมงเช้าครับช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนจากนี้ไปคุณหมอก็จะสแตนบายเพื่อที่จะรอเคสผู้ป่วยหนักที่อาจจะต้องผ่าตัดฉุกเฉินที่โรงพยาบาลครับ เช้าวันอังคารถ้านับชั่วโมงการทำงานเวลานี้ก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และงานในเวลาราชการยังคงต้องทำเหมือนเช่นทุกวันคือการตรวจผู้ป่วยในตอนเช้าหลังจากนั้นคุณหมอจะใช้เวลาทั้งวันไปกับการส่องกล้องและผ่าตัด
คุณหมอสุดเวรด้วยที่จะต้องแบบแปดโมงเนาะ
ใช่แต่ผมอยู่เวรต่อแล้วก็เนี่ยผมก็มีงานประจำของผมต่อก็วันนี้ผมส่องกล้องผมก็ส่องไปเรื่อยส่วนเมื่อคืนก็
เหนื่อยเหนื่อยไหมฮะ
<laughs> ชินแล้ว ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่ว่าหมายความว่าเรื่องของเราอยู่สถานการณ์แบบเนี้ยเราเลือกอะไรไม่ได้ เราผมคงไปเรียกร้องให้แบบหาคนมาเพิ่มไม่ได้ก็ในเมื่อมันไม่มีคน
เลือกไม่ได้
<laughs> ก็อยู่กันอย่างนี้ ก็ทำทำอย่างที่บอกสุดท้ายอยู่ที่ปรับตัวทำไงให้เราอยู่ได้นานที่สุด
เตียงเสริมของผู้ป่วยในที่ล้นออกมานอกหอผู้ป่วยสะท้อนให้เห็นว่าผู้ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนี้มีจำนวนมากแค่ไหน โรงพยาบาลศูนย์ขนาด สองร้อย กว่าเตียงที่มีแพทย์ สามสิบสอง คนแบ่งเป็นแพทย์ฝึกหัด สิบสอง คนและแพทย์เฉพาะทาง ยี่สิบ คนกับจำนวนประชากรราวๆ สี่แสน คนส่วนใหญ่ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทอง สำหรับแผนกศัลยกรรมของโรงพยาบาลนี้มีศัลยแพทย์ สาม คน
เพราะว่า
ศัลยแพทย์คนนี้ต้องอยู่เวรมากถึง ยี่สิบสอง เวรต่อเดือนเพื่อทดแทนกับบุคลากรที่ไม่เพียงพอ
แต่เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ได้ไง หมายความว่า ก็ก็ในเมื่อในเมื่อเพราะนั้นผมก็รู้สึกบางทีผมก็รู้สึกไม่แฟร์คนไข้นะบางทีเอาผมที่อดหลับอดนอนแล้วแบบผมมีนัดผ่าพรุ่งนี้ครับแต่บังเอิญคืนก่อนหน้าผมต้องอยู่เวรนะนะ บางทีเราผ่าแล้วก็ มันเล็กๆน้อยๆความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเรามันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไข้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็แล้วไปแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิต ด้วยบนความเสี่ยงนี้ได้อีกนานเท่าไหร่หมายความว่าอายุเราก็เยอะขึ้นมือเราก็อาจจะเริ่มสั่นตาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ตามอายุตามสภาพเราอะครับ
หมายความว่าถ้าถ้าเป็นถ้าข้อเสนอก็คือว่าวันไหนที่อยู่เวรถึงเช้าอ่ะมันไม่ควรจะต้องมาทำงานประจำ
แต่มันอาจจะยากเพราะว่า ด้วยความเป็นหมอเฉพาะทางอะ คุณเป็นคนไม่กี่คนในจังหวัดอะงานประจำมันมีคนไข้มารอหาคุณตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหมอเยอะกว่านี้มันคงทำได้แต่ถ้าหมอน้อยเงี้ยก็คงจะอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
ส่วนตัวคุณหมอเนี่ยพอใช้ทุนเสร็จแล้วเนี่ย วางแผนชีวิตยังไงต่อจะอยู่ในระบบต่อไปหรือจะออกนอกระบบ
ผมคงอยู่ในระบบต่อแล้วก็แต่อาจจะย้ายกลับใกล้ๆบ้านเพราะว่าสุดท้ายพ่อแม่เราก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ แม่ผมหกเก้าแล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะอยู่กับแม่ได้อีกนานเท่าไหร่
เย็นวันอังคารยาวไปจนถึงค่ำเป็นอีกวันที่คุณหมอต้องอยู่เวรถึงเช้า ทำให้ขณะนี้ชั่วโมงการทำงานของเขาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว
แต่นี้ถือว่าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงเวลางานที่อยู่เวรด้วย
เกินแล้ว เกินแล้วตอนนี้ก็น่าจะสักสามสิบสอง สามสิบหกชั่วโมงพอเมื่อวานยี่สิบสี่วันนี้ เลยแปดเออนั่นน่ะน่าจะสักสามสิบหกชั่วโมงแล้วแล้วก็พอได้ยังไงก็อยู่จนชินแล้ว
อืม
<laughs> อยู่แบบนี้มาตลอด
แต่ก็แปลว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปอีกไปจนถึงแปดโมง
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็คือเข้าเวลาราชการ
ใช่ครับ
ครับแล้วยังไงต่อครับนี้จะไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยว
พอเสร็จเคสนี้ก็คือไป
คงไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เติมพลัง <laughs> เดี๋ยวเผื่อคืนนี้ รับโทรศัพท์ทำโน่นทำนี่มาผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยจะได้พร้อมพร้อมผ่าตลอด
ภาระงานที่หนักอึ้งและต่อเนื่องทำให้หมอหลายคนเลือกที่จะออกไปนอกระบบไม่อยู่กับโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข แต่อาจไม่ใช่สำหรับหมอคนนี้ เขายังคงคาดหวังว่าหากมีหมอมาประจำที่โรงพยาบาลนี้มากขึ้นก็อาจช่วยแบ่งเบาภาระงานไม่ต้องอยู่เวรติดต่อกันถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง เช้าวันพุธวันนี้คุณหมอไม่ต้องเข้าเวรแต่ยังต้องทำงานประจำตามเวลาราชการ สองคืนที่ไม่ได้นอนอย่างเต็มอิ่มและคืนนี้เขาหวังว่าจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
สองวันรวมกันเนี่ยน่าจะถือว่าครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ก็ครบอยู่ครับ <laughs> ครับสี่แปดชั่วโมงครับ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่คุณหมอรับมันเป็นมันเป็นวัฏจักรชีวิต
ใช่ก็อย่างเงี้ยครับบุคลากรทุกคนก็อยากแบบมาทำงานในสภาพเต็มร้อยแต่บางทีด้วยแบบปัจจัยหลายๆอย่างคนมันไม่มีมันมีกันเท่านี้เราก็พยายามทำ แบบที่เรามีให้มันดีที่สุดนะเราก็ไม่ได้ว่าแบบ มานั่งเอาแต่บ่นว่าไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะ
หลังคุยเสร็จเราเดินทางออกจากโรงพยาบาลขณะที่คุณหมอต้องกลับไปทำงานต่อ สำหรับคนเป็นหมอในโรงพยาบาลรัฐตามต่างจังหวัดคงจะมีวิถีชีวิตที่ไม่ต่างกัน นี่จึงทำให้เกิดข้อเรียกร้องเรื่องชั่วโมงการทำงานของแพทย์ที่เหมาะสม และจากข้อเรียกร้องก็ได้นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือการแก้ปัญหาบุคลากรทางการแพทย์ให้มีเพียงพอและไม่หลุดออกไปจากระบบควรเป็นอย่างไร วชิรวิทย์ เลือดบำรุงชัย ไทยพีบีเอส รายงาน